ดูเหมือนกระแสความนิยมของหมอลำสาวชื่อดัง แพรวพราวแสงทอง จะกำลังอยู่ในช่วงดิ่งลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อล่าสุดเพจดัง อีเซียมภาค ห้า ได้ออกมาเปิดเผยเนื้อหาสุดแสบ หลังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดโพ ซึ่งเดิมตั้งใจจะจัดการแสดงของหมอลำคณะดังแพรวพราว แต่กลับต้องเปลี่ยนแผนกระทันหัน เพราะทานกระแสต้านจากโซเชียลไม่ไหว เพจอีเซียมโพสต์แบบมีอารมณ์ขัน แต่แฝงด้วยความหมิ่นเหม่ว่า เมื่อตลาดโพจะเอาหมอลำแพรวพราวมาลงแสดง แต่ต้านเสียงคนแอนตี้ที่เข้าไปถล่มคอมเมนต์ไม่ไหว ล่าสุดเปลี่ยนทั้งปกโปรโมท เปลี่ยนทั้งวงใหม่ ฮ่าฮ่า แม้จะแฝงอารมณ์ขัน แต่ก็สะท้อนความจริงที่กำลังเกิดขึ้นอย่างชัดเจน การแสดงของหมอลำเบอร์หนึ่งรายนี้ ถูกต้านจากกลุ่มชาวเน็ตจนถึงจุดที่สถานที่จัดงาน ต้องยอมล้มเลิกแผนการแสดง และเปลี่ยนทั้งทีม ทั้งภาพโปรโมทภายในเวลาไม่นาน คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเพจอีเซียมภาค ห้า แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของแฟนเพจที่หลากหลาย แต่โดยรวมเอียงไปในทางเดียวกันว่า แพรวพราวกำลัง ตกจากความนิยม ด้วยเหตุจากพฤติกรรมและคำพูดของตัวเองและคนรอบข้าง หนึ่งในคอมเมนต์ยอดฮิตกล่าวว่า เอ็นดูร้าน ทัวร์ลงไม่หยุด อีกคอมเมนต์ที่ชวนสะอึกสะเทือนใจกว่านั้นคือ คนรักเป็นร้อย คนเกลียดเป็นล้าน อย่าคิดว่าตัวเองเสียงดี คนจะงอดู ปัญหาที่เกิดจากปาก ผลก็ตามมาก็รับสภาพไป น่าจะฉุกคิดนะ คอมเมนต์นี้สะท้อนจุดเปราะบางของภาพลักษณ์ศิลปินได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเสียงดีแค่ไหน ถ้าพฤติกรรมและคำพูดไม่น่ารัก ก็อาจจะกลายเป็นจุดด่างที่ทำให้คนหันหลังในที่สุด อีกคอมเมนต์หนึ่งแหลมคมเช่นกัน หมอลำเบอร์หนึ่งทำไมคนชังครึ่งบ้านคนเมืองเป็นอย่างนอ บางความเห็นของชาวเน็ตเริ่มชี้ให้เห็นปัญหาหลักของหมอลำสาวรายนี้ว่า ไม่ได้เกิดจากเสียงร้อง หรือผลงานบนเวที แต่กลับเกิดจากการแสดงออกในโลกออนไลน์ และการไม่รู้จัก พัก จากสื่อ หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมคนถึงเบื่อ หรือถึงขั้นชัง ทั้งที่เธอมีความสามารถล้นเหลือคำตอบที่ชัดเจนคือ บางทีเราอยู่หน้าสื่อ เราควรมีคำพูดที่ดีกว่านั้น หรือหลีกเลี่ยง คนไม่ชอบต่อให้ทำดี มันก็ยังไม่ชอบคำพูดเป็นนายเรา แพรวพราว เราก็ผ่านโลกมาเยอะแล้วนะทำไมแกคิดไม่ได้ เป็นคำเตือนที่บาดลึกและจริงจัง ถึงการอยู่ในที่แจ้งตลอดเวลา ศิลปินที่พูดไม่คิด หรือคิดว่าตัวเองอยู่เหนือคำวิจารณ์ อาจตกอยู่ในวังวนของการโดนแอนตี้โดยไม่รู้ตัว หลังจากประกาศเปลี่ยนวง บางกลุ่ม แฟนเพจได้เสนอชื่อ หมอลำคณะอื่นแทน โดยเฉพาะโตเกียวมิวสิกและใหม่พัชรี และหลาย ๆ วง ซึ่งได้รับเสียงสนับสนุนในคอมเมนต์จำนวนมาก แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ในตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่ดราม่าชั่วคราว แต่เป็นจุดที่ส่งผลกระทบต่อโอกาสในการขึ้นแสดงของแพรวๆจริง ๆ ไม่เอาวงนางค่ะ นางปากดีทั้งผัวทั้งเมีย คอมเมนต์นี้แม้จะรุนแรง แต่ก็มีคนกดถูกใจจำนวนมาก ซึ่งเป็นสัญญาณว่าภาพลักษณ์ของเธอและคนรอบข้างเริ่มส่งผลในวงกว้าง สิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดโพก็สะท้อนปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงในวงการหมอลำยุคโซเชียล นั่นคือ ผู้ชมมีบทบาทมากขึ้นในการชี้ทิศทางความนิยม และเสียงสะท้อนจากโลกออนไลน์ อาจมีน้ำหนักพอที่จะเปลี่ยนแปลงแผนงานของผู้จัดได้ เมื่อการจัดหมอลำไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของดนตรีเท่านั้น แต่ยังผูกพันกับบรรยากาศของงานบุญ งานวัด และความรู้สึกของชุมชน การตัดสินใจของผู้จัดจึงไม่ใช่เรื่องง่าย และมักจะพิจารณาหลายด้านควบคู่กัน ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดโพอาจไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มีการปรับแผนการแสดง แต่เป็นครั้งหนึ่งที่สังคมได้เห็นกระบวนการนั้นเกิดขึ้นอย่างชัดเจนในที่แจ้ง ศิลปินยิ่งดังมาก ก็ยิ่งควรระวังคำพูดมาก เพราะทุกคำพูด ทุกการแสดงออก คือการส่งผลต่อแบรนด์ของตัวเองโดยตรง ไม่ใช่แค่แพรวๆเท่านั้น แต่คือกรณีศึกษาของศิลปินหลายคนในยุคที่โซเชียลเปลี่ยนศรัทธา ให้กลายเป็นความรังเกียจได้ในพริบตา และเมื่อความรักจากแฟนคลับคือแรงขับเคลื่อนหลัก การย่ำยีศรัทธาเพียงครั้งเดียว อาจทำให้หมอลำเบอร์หนึ่งต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ หากแพรวพราวยังอยากกลับมายืนหนึ่งเหมือนเดิม บางทีคำว่าคิดก่อนพูด อาจจะช่วยได้มากกว่าการโพสต์แก้ต่าง หรือโทษคนอื่นว่าเกลียดโดยไร้เหตุผล เพราะบางครั้งเหตุผลก็อยู่ในปากเราเอง ปรากฏการณ์ในครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นอีกว่า แฟนคลับไม่ได้เป็นเพียงผู้ชมอีกต่อไป แต่คือหนึ่งในพลังขับเคลื่อนหลักของวงการหมอลำและวงการบันเทิงโดยรวม เสียงของทุกคนที่แสดงความคิดเห็น ทั้งเชิงสนับสนุน ตักเตือน หรือเสนอแนะ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยหล่อหลอมเส้นทางของศิลปิน และช่วยให้ผู้จัดงานได้มองเห็นภาพรวมที่แท้จริงของสิ่งที่สังคมต้องการ ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหน สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ อยากเห็นวงการหมอลำเติบโตในทางที่งดงาม มีคุณภาพ และเชื่อมโยงกับหัวใจของผู้ชมได้อย่างแท้จริง ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แสดงความคิดเห็นอย่างมีสติ มีมารยาท และร่วมกันสะท้อนมุมมองต่างๆ ด้วยความหวังดี เพราะเสียงของคุณคือกระจกสำคัญที่ไม่ใช่แค่ศิลปิน แต่ทั้งวงการต้องหันกลับมามอง